สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับ ช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลลาวพัฒนา ของวันที่ 21 มีนาคม 2568 ของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผมนะครับ แล้วก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 24 มีนาคม 2568 นะครับผม เช่นเคยครับผมก่อนที่ไปดูผลสรุปกันและก็ไปดู แนวทางกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube นะครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยวันลาวพัฒนาวันที่ 21 มีนาคม 2568 นะครับ รางวัลนะครับ 3 ตัวบนออก 289 นะครับ ล่างออก 27 นะครับผม นะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผม วางชุดวินไว้นะครับ มี 3 4 5 7 8 9 นะครับผม ก็เข้าไปที่นะครับผม8 บนนะครับผม 9 บนนะครับผม เมื่อนำมาวินแล้วนะครับผมจะได้ชุดวิน 89 ตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่เป็นตัวคัดนะครับ เป็นแค่ตัวเจาะนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวเด่นนะครับผม แต่ก็เข้าตัวเจาะนะครับ แต่ตัวเด่นของท่านอาจารย์ให้รวยนั้นนะครับผม นะครับ ท่านให้เด่นไว้ที่ 5 กับ 7 นะครับ 5 กับ 7 นะครับ ก็เข้าไปที่ 7 ล่างนะครับ นี่ครับ 7 ล่างก็คือตรงนี้นะครับ นะครับ ล่าง ครับ นะครับ สรุปแล้วนะครับผม นะครับ 78 ก็ไปเข้าฝั่งนู่นนะครับผม อีสานใต้ทางอุบลอะไรทางนู้นนะครับเขาเล่นกันนะครับ ก็มีนะครับ ก็นะครับสรุปแล้วเข้ารูด7นะครับผมแล้วเข้าคู่เจาะ89บนนะครับผม นะครับตัวเด่นนะครับที่วางไว้นะครับตอนโค้งสุดท้ายนะครับผม5 6 7 9นะครับผม ก็มานะครับผมมา7กับ9นะครับตรงนี้ นี่ครับ นะครับผม นะครับผม ท่านอาจารย์รวยก็ยังนะครับผมเข้าดีอย่างต่อเนื่องนะครับผมนะครับวันนี้ก็เข้า89นะครับเหมือนกับเลขนาคราชเลยนะครับผมนะครับ ครับผมเมื่อทราบผลแล้วเราก็มาต่อครับท่านอาจารย์ให้รวยนะครับ ท่านวางอะไรไว้ให้นะครับผมนะครับ อ๋อให้รวยนะครับผม นะครับ อ๋อให้รวยนะครับวันที่24นะครับผม68นะครับ ลาวพัฒนานะครับ บนล่างนะครับผม นะครับ บนล่าง วินครับผม เลขวินนะครับผมเลข ท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผม วางไว้นะครับผม8 9 0 2 3 4ครับผม นะครับ วินกันเลยครับ8 9 8 0 8 2 8 3 8 4ครับ 90 92 93 94 02 03 04 23 24 34ครับ นะครับ ถ้าอาจารย์ให้รวยนะครับวางรูดนะครับ เด่นนะครับ รูดนะครับเด่นรูดนะครับ บน ล่างนะครับ ท่านวางไว้2971นะครับผม2นะครับผม9 7 1ครับผม นะครับ2971ท่านวางแพทเทิร์นให้ดูนะครับผม 2x x2 9x x9 7x x7 1x x1 ครับผม นะครับ ท่านเน้นไปที่นะครับผม2กับ9ครับผม2กับ9มาดูครับผมติด2ติด9มีอะไรบ้างนะครับ ครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับผม นะครับ เราก็จะมายกลงมาเลยนะครับผม รูด 2 รูด 9 9 กับ 2 เลข ท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผมกันเบิ้ลไว้แล้วนะครับผมเบิ้ล22 กับ 99 นะครับ เรายกติด 2 มาก่อนนะครับ FC 82 92 02 23 24 ครับผม ครับ 9 ก็มี 90 89 นะครับผม 89 90 ครับ 93 94 นะครับ <coughs> มาดูท่านเน้นให้นะครับ ท่านเน้นไปที่นะครับผม 23 24 ครับผม 89 8990 นะครับผม ถ้าเน้นให้4คู่นะครับ นะครับ นะครับผม <coughs> หลักร้อยของท่านนะครับผม หลักร้อย 2 3 4 0ครับ นะครับ จับกันเลยครับผม FC 2 2 3 2 2 4 2 8 9 2 9 0 เห็นไหมครับ หลุดเฟรมไหม3 2 3 3 2 4 3 8 9 3 9 0ครับผม4 2 3 4 2 4 4 8 9 4 9 0 0 2 3 0 2 4 0 8 9 0 9 0ครับผมนะครับ ผลออก มองเห็นไหมครับ FC ท่านเน้นไปนะครับ ท่านบอกว่าเขียนให้มันเต็มจะได้ไม่ต้องเสียโอกาสนะครับ ครับผม ท่านเน้นไปแค่4ชุดนี้ครับ นะครับมาฟังสรุปครับ FC อให้รวยวันที่24มีนาคม2568ลาวพัฒนาบนล่างนะครับ ท่านวางเลขวินไว้8 9 0 2 3 4นะครับผม เมื่อนำมาวินแล้วนะครับผมก็จะได้ ตัวเลข15ชุดนะครับ ใน15ชุดนั้นนะครับผม นะครับจะถูกคัด ถูกตัดออกมาด้วยนะครับตัวเด่นรูดของท่านก็คือท่านวางไว้2971นะครับ2971นะครับก็จะไปคัด15คู่นี้ครับก็จะเหลือแค่9ชุดนี้นะครับผมนะครับ ท่านก็เน้นตัวรูดไปที่2กับ9นะครับ2กับ9ครับเนี่ยทำไมท่านถึงจับ หลักร้อยกับหลัก9ตรงนี้นะครับผมที่ท่านจับไว้ นะครับ ทีนี้นะครับ15คู่นั้นก็จะเหลือแค่9คู่นะครับ9คู่ รูด2ก็จะมี82 92 02 32 23 24นะครับผม9ก็จะมี99นะครับ89 90 93 94นะครับ FC หลักร้อยของท่านนะครับผมท่านวางไว้2340ครับผม2340เลขราชไม่รู้หลักร้อยอะไรนะครับจำไม่ได้นะ หลักร้อยเลขราชจำไม่ได้นะครับ นะครับทำตัวเลขก็จำไม่ได้นะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับผมมี2 2 2 3 2 2 4 2 8 9 2 9 0นะครับผม3 2 3 3 2 4 3 8 9 3 9 0 4 2 3 4 2 4 4 8 9 4 9 0 0 2 3 0 2 4 0 8 9 0 9 0ครับผม FC นะครับ <coughs> นะครับ ท่านบอกว่านะครับผม ท่านเน้นให้อีกนะครับจาก4ชุดนี้ นะครับ นะครับผมท่านให้เหลือแค่3ชุดนะครับ FC แคปหน้าจอไว้เลยครับผม นะครับเหลือ289 389 489ครับผมนะครับ เอาละครับผมท้ายนี้นะครับผม เลขราชและท่านอาจารย์ให้รวยก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ